สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว หรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คนโสดนะคะ และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สี่ดาบ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ และเป็นไพ่ Hangman นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ เอ่อ สำหรับคนที่โสดสนิทเนาะ โสดแบบโสดสนิทเลยนะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้ามา มีเหมือนกัน หรือคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ ความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ เอ่อ คุณอาจจะเลือกที่จะออกมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือบางคนป่วยนะคะ แล้วไม่อยากที่จะเป็นภาระของคนรัก ก็เลยเลือกที่จะปล่อยเขาไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สำหรับคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น long distance relationship แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ หรือคุณกำลังศึกษากับใครสักคนหนึ่ง สถานการณ์ความสัมพันธ์ยังนิ่งๆนะคะ ยังไม่ได้มีการคืบหน้ามากไปกว่านี้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะ ของคนโสดค่ะ และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Lover ค่ะ ไพ่ Emperor นะคะ เอ่อ The Fool ค่ะ และเป็นไพ่สี่ถ้วย ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในเดือนนี้ เอ่อ สำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทเลยเนาะ ไม่มองว่าใครเข้ามาคุณก็ไม่เอาแหละ อืม คุณไม่เอานะคะ หนึ่ง คุณอาจจะมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยเลือกที่จะปล่อยไป สองนะคะ คุณอาจจะโฟกัสเรื่องงาน เรื่องความมั่นคง ความสุขของตัวเอง ท่องเที่ยว แบบนี้ก็ได้ การมีคนรักคือภาระ บางคนคิดแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่โสดแบบมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ เอ่อ มันจะมีประเด็นบางอย่างที่ทำให้คุณและเขารู้สึกเบื่อๆเซ็งๆนะคะ ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนี้ มันเหมือนกับ รอนานแล้วเบื่อแล้วเซ็งแล้วไม่อยากจะอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ มันไม่คืบหน้าสักทีอะค่ะ มันเลยเกิดความรู้สึกนอย เหนื่อย หน่าย เบื่อนะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนที่มีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนที่คุณคุยอยู่คนนั้นค่ะ มาดูกันนะคะว่าคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมที่มีคนคุย คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคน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 นั้นคนที่คุณคุยอยู่นะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่ห้าไม้เท้า ไพ่สิบ สิบดาบนะคะ สามดาบค่ะ เดอะสตาร์นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ รู้สึกหงุดหงิดอ่ะ เออ หงุดหงิด งุนง่านนะคะ รู้สึกเบื่อ รู้สึก ทำไมปัญหามันเยอะขนาดนี้อ่ะ กับการที่คุยกับคนคนนี้มันไม่ราบรื่นเลย นะคะ มันเหมือนมีปัญหาจุกจิกกวนใจอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งตลอดเวลาที่คุณคุยอยู่ มันมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้จิตใจของคุณไม่สงบสุข นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด คุณยังแอบมีความหวังเล็กๆกันนะคะว่า ถ้าหากว่าเราคุยกันไปเรื่อยๆ ปรับกันไปเรื่อยๆ แล้วมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ อืม ประมาณนี้นะคะ แต่ไม่รู้สึกถึงความแบบวุ่นวายอยู่นะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุยอยู่นะคะ คนคุยของคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่ชาริออตนะคะ และเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณคุยอยู่เนาะอาจจะเป็นชาว ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มีชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น คนคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขา ความจริงแล้วเขาชื่นชมนะคะ เขาชื่นชม แต่เขาก็รู้สึกว่า ตัวคุณน่ะมีกำแพงกับเขาเหมือนกัน นะ เขาอยากจะ ทะลุทะลวงกำแพงนั้นเข้าไปอะค่ะ คือเขาก็ไม่ได้เข้าใจคุณไปหมดซะทุกอย่างอะนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าทำไมคุณไม่เปิดใจให้กับเขาเลย ทำไม ทำไมแบบปิดไปหมดอะนึกออกปะ อืม บางครั้งบางทีเขาก็มุเขาก็มุทะลุอะค่ะ อยากจะแบบ พูดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังยั้งตัวเองไว้อยู่เหมือนกันนะคะ เนาะ ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับปัญหาที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกวุ่นวายใจก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม คุณอาจจะนิ่ง คุณอาจจะเงียบอะ คุณไม่พูด พอคุณไม่พูดเขาก็แบบทำไมไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ยังไง ก็ในเมื่อมันไม่พูดกัน มันไม่คุยถึงปัญหา นะคะ หรือคุณอาจจะเคยคุยแล้วก็ได้ แต่เขาก็รู้สึกแบบโมโห หรือว่ารู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ โทษคุณอะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นเพราะคุณถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม ซึ่งค่อนข้างที่จะ มีความรู้สึกที่ เป็นความรู้สึกที่ อืม หัวร้อนอยู่เหมือนกันนะคะ ของเขานะ อืม อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เนาะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นอย่างไร เมย์ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญค่ะ เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ และเป็นไพ่ The Sun ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ที่เป็นคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็มีชาววันอาทิตย์ด้วย มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ก็ มีโอกาสค่ะที่ความสัมพันธ์นี้จะถูกพิจารณาตกไป นะคะ มีโอกาสที่จะตัดสินใจที่จะ ก็มันเป็นปัญหาค่ะ แล้วก็เป็นปัญหาที่มันแก้ไขไม่ได้ ต่างคนต่าง ยึดถืออีโก้ของตัวเองเป็นหลักเนาะ ก็อาจจะเลือกที่จะปลดปล่อยกันและกันออกไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนคนที่โสดแบบโสดสนิทเลยนะคะ ก็อยู่กับตัวเองค่ะ มีความสุขดีนะคะ The Sun เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ สิบเหรียญนะคะ Hermit ค่ะ ไพ่ Strength นะคะ และเป็นไพ่ Empress ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะ ไพ่บอกว่าอยู่กับตัวเองอะดีแล้วนะคะ Empress สิบเหรียญเนาะ มีความสุขกับตัวเองรักตัวเองนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ตราบใดที่คุณยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจก็ยังไม่ต้องเปิดใจก็ได้ค่ะ เอาเท่าที่คุณพร้อมนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ไพ่บอกว่ารักตัวเองก่อน ยังไงคุณก็ต้องรักตัวเองก่อน ถ้าหากคุณรักตัวเองได้ คุณจะรู้ว่าอะไรดี อะไรไม่ดี อะไรควร อะไรไม่ควรในชีวิตคุณ แล้วคุณจะตัดสินใจได้ง่ายมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ